พี่น้อง กลับแล้วพี่น้องเลย ได้ปลาเก้าตัวพี่น้อง ย่างขึ้นเขาพี่น้องจ๋า มันได้อยู่หมองนี่ครับพี่น้อง อีก7ตัวพี่น้องจ๋า โอ้ยเมื่อย โอเคเนาะค่ะเนาะติ๋มก็ขอฝากคลิป ช่อง Tim channel สบายสไตล์น้ำในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ ติ๋มเมื่อยพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง เมืองคนโนเวย์พี่น้อง เรือสองลำนะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่ติ๋มขึ้นมาหอดอันเทิงเขานี่นะพี่น้อง ติ๋มขึ้นมาหอดเทิงเขานี่ประมาณ3 ทุ่มแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะ ตีสอง ตีสองครึ่งนะพี่น้อง เขาเจ้ายังตกปลากันอยู่จ้ะเรือสองลำ อยู่ในทะเลนั่นนะพี่น้อง ติ๋มกับเมื่อยย่าง แล้วติ๋มจะอัดคลิป ลงพยายางลงดอย ลงเขานะพี่น้อง แล้วติ๋มจะซูมให้เบิ่งพี่น้อง ว้ายเมื่อยแห้ง เบิ่งเด้อพี่น้องจ้ะโอ้โอ้ใส่ละ อยู่ในน้ำนะพี่น้อง ตั้งแต่ติ๋มมาพุ่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่แต่หมองเก่านี่พี่น้องมึงเดี๋ยวติ๋มซูมให้เบิ่งไกลๆโอ้โอ้ใส่ละ อันมือหนึ่งกับอันถือเบ็ดนะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ เรือสองลำนั่นนะพี่น้อง อยู่ตั้งแต่ติ๋มขึ้นมาแล้วพี่น้องจ้ะ จนมาติ๋มกลับนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เมื่อยกับเมื่อยมือกับสั่นพี่น้องจ้ะ เบิ่งหัวใหญ่ ย่างขึ้นเขา พี่น้อง ทีนี้เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งหิมะ คือเก่าพี่น้องจ้ะ หิมะภูเขาน้ำทะเลพี่น้อง ที่ติ๋มยืนอยู่นี่กับภูเขาคือกันจ้ะมาจากน้ำจืดเนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อ เบิ่ง เย็นเย็นพี่น้อง ติ๋มโมหูหรอกว่ากี่องศาพี่น้องจ้ะ พ่อใหญ่ยืนหา ไปย่างต่อพี่น้องจ้ะ โอ้โอ้ว่าได้ใส่ขากล้องพี่น้อง ถามมาอยู่พี่สบายบ่ มันก็สบายอยู่จ้ะพี่น้องถามบ่ได้มาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่แต่อันในเมื่อมันก็สบายพี่น้องถามมาจังสี่มันก็อยู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ หลายหลายรสชาติพี่น้อง คลิปจิบเนาะจ้ะเนาะ มีแบบ สารพัดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าทำกับข้าว ไปเที่ยวจังซี่นะพี่น้อง และก็การ หลักๆก็คือการใช้ชีวิตแหละล่ะพี่น้องจ๋าช่อง Tim channel สบายสไตล์เนาะจ้ะพี่เนาะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนใหม่ได้จ้ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ติ๋มแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ากดไลค์กด love เนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ฟังนี่ก็อีกที่ เฮือนคนนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ้ะ ฟังทางนี้ก็คือของ อุ้ย ภาษาเหนือ ภาษาลาวก็ย่ายตาก็ย่ายเนาะพี่น้องเนาะ ฮิตา ฮิตาป่า อีกคนหนึ่ง แล้วก็บ้าน แล้วก็ลุงเป็นจากอัน ลุงเนี่ยเป็นเฮือนเก่าของ
You have midnight sun.
ของ
Sunshine 24 hours.
ยายทวดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยติ๋มเมื่อยหลาย มันงามบ่พี่น้อง เฮ้ย โอเปก อิน ฮิตา what name นะ forget name her
Come to you then.
ทันเตอยู่เรือน หลังใหญ่อยู่เด้น่ะเนาะ หลังใหญ่กว่าของอัน อูเว ทันแต่อูเวหลังบ่ใหญ่ทอเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นจะมีแดดพี่น้อง แต่เพิ่นก็ต้องได้ย่างขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่ติ๋มนอนกะคือติดถนนจังซี่นะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากมาอยู่บ่พี่น้อง เฮ้ย ติ๋มก็คือสิมา กับบ่ฮู้เนาะกับบ่ฮู้ว่ามือขนาดสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อันพ่อใหญ่แม่ใหญ่มีลูก7คนเพิ่นมาพี่น้อง ฮะติ๋มก็จะอัดคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่ระลึกเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้เป็นบ้านของลุงนะจ๊ะ แต่เพิ่นเสียไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าแต่บ้านหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่จังซี่นะพี่น้อง แต่ลุงอีกคนนึงอยู่พี่น้องจ้า ลุงอีกคนนึงแต่เพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่แล้วนะจ้ะพี่น้องจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่กระจากไปแล้วพ่อใหญ่จอนกระจากไปแล้วเนาะลุงเฮือนหลังนี้กระจากไปแล้วเหลือแต่เมียเพิ่นพี่น้องอันสีแดงๆนี่ก็คือ เฮือนแกะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ลุงที่อยู่เฮือนหลังนี้นะพี่น้องเพิ่นขับไปอยู่ทุ่มเสือแม่นบ่ตา ยาย go to city ใช่ไหม เพิ่นก็มีเพิ่นก็เฮ็ดไว้นะคะเพิ่นก็เป็นเหมือนคล้ายๆว่า holiday house นะพี่น้องจ้ะแต่ติ๋มก็บ่ได้มาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอยู่ฮิตา ของป้าอีกคนนึง นะคะพี่น้อง แค่นางนี่ใหญ่นะจ๊ะนี่เพิ่นก็ย้ายไปอยู่ ในเมืองพี่น้องจ้ะ ขากลับติ๋มก็จะไปนอนนำเพิ่นอีกแหละพี่น้องเพิ่นแวะเพิ่นบอกว่าให้แวะไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไป สิพาเมื่อเฮ็ดกับข้าวเลยบัดนี้ทำกับข้าวแล้วตีสอง ตีสองตีสามนะพี่น้องเอ้ย ค่ะพี่น้องเฮือนหลังใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ลุงเพิ่นจากไปแล้วเนาะป้าเพิ่นก็บ่อยู่เนาะลูกเพิ่นกะ มีสองคนพี่น้องจ้ะเพิ่นกะ ย้ายไปอยู่ในเมืองนำลูกเพิ่นจังซี่นะพี่น้องจ้ะ อันนี้ของใคร เฮามัสมุยเหรอ เนี่ย
ใช่นี่ สอง สองบาท
อันนี้ก็ของมัสมุยเหรอ
นี่
อ่าฮะ เป็นที่ของเพิ่นพี่น้องจ้ะ สมัยก่อนพ่อใหญ่บอกว่า อัน บ่มีถนนหม่องนี้เด้อจ้ะเด้อ ดอกไม้พี่น้อง เนาะบ่มีคนอยู่กับเหมือน เอิ้นจังใดนะพี่น้อง มาเห็นเนาะพ่อใหญ่แล้วก็อยากมาหาพ่อมาอยากมาหาป้าเหลือป้าอยู่แค่สองคนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ลุงที่อยู่เฮือนของอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่เห็นหรอกจ้ะเพิ่นบ่อยากให้หลานติดต่อจังซี่นะพี่น้องจ้ะ ก็เลยว่า แค่ว่าเฮามาหาป้า ก็ดีใจได้ละติ๋มก็วางสิเนาะติ๋มก็เลยไม่เห็น มาเลยเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นติ๋มก็ดีใจพี่น้องจ้ะ รถจอดอยู่พุ่นพี่น้อง ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อยพี่น้อง <laughs> นี่แหละจ้ะ ผักธรรมชาติหลายหลายพี่น้อง พี่น้องจ้ะ มีหนามมีไฟฟ้า ใส่พี่น้อง โอเคเนาะจ้ะเนาะ ให้ติ๋มพ่อยังไม่ไหม้เดี๋ยวติ๋มจะทายอีกเนาะพี่น้องเนาะ มึง ผักกูดกับงามพี่น้อง จะเป็นผักอีหยังดอกแม่ ผักขมผักโอ้ยสารพัดพี่น้องแต่กับบริมีเวลากินพี่น้องจ้ะ อันนี้น้ำมาจากภูเขา ไหลลงทะเลพี่น้อง ใส ใสใส ได้เก้าตัวพี่น้องจ้า เมื่อยได้
อร่อยดี
หอมอร่อยดีนะ
อืม
นี่พี่น้อง ปลาอย่างนี้ ออยเรด
เอ้ยเดี๋ยว
กาดเห็ดกับต้มกาแฟพี่น้อง This is oven นี้ make with electric ใช่ไหมเนี่ย
อืม
อัน ยังก่อนนะ เอาเตาแก๊สพี่น้องเลยถ้าจะเอาใส่แบบอันไฟได้จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มาอยู่นี่3 คืน <laughs> ฟรีพี่น้อง